ต่อไปนี้เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามค่ะ ทุกๆท่านพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยค่ะ เริ่มต้นเรื่องที่บ้านของขุนช้าง ซึ่งในขณะนั้นขุนช้างได้ใช้กลอุบาย เพื่อให้นางวันทองมาอยู่ด้วย ซึ่งเป็นตอนเดียวกับที่ขุนแผนติดคุก นางวันทองจึงต้องจำใจมาอยู่กับขุนช้าง ทั้งที่ตัวเองตั้งครรภ์กับขุนแผนอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง นางวันทองปวดท้องจะคลอดลูก นางจึงร้องสุดเสียงเพื่อเรียกบ่าวไพร่ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บท้องใจจะขาดแล้ว ช่วยข้าด้วย วันทองน้องพี่เป็นอะไรเหรอจ๊ะ เจ้าเจ็บตรงไหนบอกพี่มาสิ ข้าเจ็บท้องไม่เห็นหรือไอ้ขุนช้าง วันทองน้องพี่หากเจ็บท้องก็ไปเข้าห้องน้ำสิจ๊ะ ข้าไม่ได้ปวดจะเข้าห้องน้ำ ข้าปวดจะคลอดลูก ขุนช้างตกใจ พลางเดินเรียกบ่าวไพร่ในเรือน ให้ไปตามหมอตำแยมาทำคลอดให้นางวันทอง นางจวนนางอิ่ม เร็วเข้า รีบไปตามยายสายและยายยอมาเร็ว เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ข้าจะรีบไปให้เร็วที่สุด ณ บ้านยายสายและยายยอ ยายสายและยายยอกำลังนั่งตำหมาก และพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในเรือนของตน ยายสายยายยออยู่ไหนเจ้าคะ แม่วันทองนายของข้าจะคลอดลูกแล้ว ได้ยินไหมเจ้าคะ ยายสายยายยอ เออ เออ ข้าได้ยินแล้ว ไม่ต้องเรียกแล้ว ยายสายและยายยอ รีบไปหยิบข้าวของต่างๆ ที่ต้องใช้ แล้วรีบวิ่งตามบ่าวไพร่ของนางวันทองไปยังบ้านของขุนช้าง โอ๊ย ข้าเจ็บจนใจจะขาดอยู่แล้ว อดทนอีกนิดนะ วันทองจ๋า เดี๋ยวยายสายและยายยอก็มา เมื่อพูดจบ ขุนช้างก็เดินออกมายังหน้าเรือน และเห็นยายสายและยายยอ พร้อมบ่าวไพร่
มาลงเลย
วิ่งเข้ามา
จึง
ตะโกนบอกนางวันทอง วันทองน้องพี่ ยายสายและยายยอมาแล้วจ้ะ เมื่อยายสายและยายยอมาถึง จึงใช้ให้บ่าวไพร่ไปเตรียมของให้พร้อม และได้รีบวิ่งเข้าไปในห้องของนางวันทอง อ้าว เบ่งเร็วเข้า หนึ่ง สอง สาม อ้าว ฮึบ
ครูนักศึกษาฝึกสอน
สอง สาม ฮึบ เว้ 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 เจ้าได้ลูกชาย
แสดงว่าเด็กนักศึกษาฝึกยังไง
นางวันทองจึงตั้งชื่อลูกว่าพลายงาม เมื่อเวลาผ่านไป หน้าตา รูปร่าง และผิวพรรณก็คล้ายขุนแผนมากขึ้นทุกวัน จนขุนช้างเริ่มสงสัยและได้หาความจริง จนสุดท้ายก็รู้ว่าไม่ใช่ลูกของตน
เสียง
แต่เป็นลูกของขุนแผน เมื่อเป็นเช่นนั้น ขุนช้างจึงแค้นใจ ที่นางวันทองหลอกตนให้เลี้ยงลูกของขุนแผนอยู่ตั้งนาน ขุนช้างจึงคิดอุบายเพื่อที่จะหลอกพลายงามไปฆ่า พลายงามลูกรัก เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ ข้ากำลังจะไปชวนเจ้ามิ่งและเจ้าขวัญเล่นขอรับคุณพ่อ เจ้าไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยววันนี้ พ่อจะพาเจ้าไปเที่ยวในป่า เจ้าอยากไปไหม อยากขอรับท่านพ่อ เมื่อทั้งสองพูดคุยจบแล้ว ก็ต่างพากันไปในป่า เพื่อไปชมสัตว์ป่านานาชนิด เมื่อเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ขุนช้างจึงหยุดเดิน พ่อจ๋าหยุดทำไมขอรับ ขุนช้างไม่สนใจคำที่พลายงามพูดและเริ่มทำร้ายทุบตีพลายงาม จนพลายงามร้องขอชีวิต พ่อจ๋าพอเถอะลูกเจ็บขอรับ ขุนช้างทำร้ายทุบตีพลายงาม จนพลายงามสลบไป เมื่อเป็นเช่นนั้น ขุนช้างจึงเข้าใจว่าพลายงามได้ตายแล้ว ขุนช้างจึงนำร่างของพลายงามไปซ่อนด้วยการเอาหญ้าและขอนไม้ทับไว้ เมื่อซ่อนพลายงามไว้เรียบร้อย แล้วเดินกลับเรือนไปอย่างหน้าตาเฉย ฝ่ายผีพรายของขุนแผน เมื่อรู้เรื่องจึงรีบไปช่วยพลายงาม พร้อมทั้งเป่าคาถา และร่ายมนต์ให้พลายงามฟื้น และหายอาการจากอาการเจ็บปวด เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงจึงมาช่วยข้า ข้าคือบริวารของขุนแผน นายน้อยไม่ต้องกลัวไป แม่จ๋าอยู่แม่อยู่ไหนช่วยลูกด้วย นายน้อยอย่าได้กังวลไปเลย เดี๋ยวจะไปตามแม่เจ้ามาให้เอง เมื่อพูดจบ ผีพรายก็หายตัวไป และไปเข้าฝันนางวันทองที่กำลังจะหลับว่าพลายงามโดนทำร้ายอยู่ในป่า ให้รีบไปช่วย นางวันทองสะดุ้งตื่น แล้วรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านเพื่อตามหาลูก แต่ก็ไม่เจอ นาง ทองจึงไปถามบ่าวไพร่ว่าเห็นไหม ไอ้มิ่ง ไอ้ขวัญ เจ้าเห็นลูกข้าหรือไม่ ข้าเห็นเข้าไปในป่ากับขุนช้างขอรับ นางวันทองตกใจและรีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อตามหาลูก นางเที่ยวมองหาลูกแต่ก็ไม่เจอ เจอแต่สัตว์ป่า นางเริ่มกังวลว่าลูกจะได้รับอันตราย นางจึงร้องเรียกพลายงาม พลายงาม ลูกอยู่ไหน ออกมาหาแม่เถอะ ลูกอยู่ตรงนี้ขอรับ ได้ยินลูกไหม เมื่อนางวันทองได้ยินเสียงพลายงาม จึงวิ่งไปกอดทั้งถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียว ทำไมลูกจึงมาอยู่ตรงนี้คนเดียว ท่านพ่อขอรับ คนเป็นคนพาลูกมา แต่เมื่อถึงตรงนี้ ท่านพ่อก็ทำร้ายทุบตี ทำไมท่านพ่อจึงทำแบบนี้ ลูกรัก ที่ขุนช้างทำร้ายลูก ก็เพราะเจ้าไม่ใช่ลูกของเขายังไงล่ะ แล้วใครคือพ่อของลูกล่ะ พ่อของเจ้าคือขุนแผน แต่ที่แม่ต้องมาอยู่กับขุนช้าง ก็เพราะพ่อของเจ้าติดคุก แม่จึงต้องจำใจมาอยู่กับขุนช้าง เพื่อไม่ให้ชาวบ้านนินทา เมื่อทั้งสองพูดจบ นางวันทองจึงคิดว่าพลายงามไม่สามารถอยู่ที่บ้านต่อไปได้แล้ว จะให้พลายงามเดินทางไปอยู่กับย่าที่กาญจนบุรี แม่เห็นว่าเจ้าจะอยู่เรือนนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว แม่จะให้เจ้าไปอยู่กับย่าจองภาษีที่กาญจนบุรี เมื่อพูดจบ นางวันทองก็นำพลายงามไปฝากไว้ที่วัด เพื่อไม่ให้ขุนช้างรู้ว่าพลายงามยังไม่ตาย หลวงตาเจ้าคะ ช่วยลูกด้วยเถิด มีเรื่องอะไรล่ะ นางวันทอง ข้าจะนำลูกมาฝากไว้กับหลวงตาสักหนึ่งคืนได้ไหมเจ้าคะ มีเรื่องอันใดกันถึงต้องให้ลูกมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ไอ้ขุนช้างมันรู้ความจริงว่าพลายงามไม่ใช่ลูกมัน จึงลวงไปฆ่าเจ้าค่ะ หลวงตา ข้ากลัวว่ามันจะรู้ว่าพลายงามยังไม่ตาย และตามมาทำร้ายอีก อ้าว ไอ้ขุนช้างนี่มันช่างชั่วร้ายจริงๆ ทำร้ายได้แม้กระทั่งเด็ก เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนางวันทอง เดี๋ยวข้าจะให้พลายงามไปซ่อน ไม่ให้มันหาเจอ นางวันทองเดินทางกลับมาถึงเรือนขุนช้าง และทำท่าทีไม่เหมือนอะไรเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ขุนช้าง สงสัย
เลี้ยงก้าวเลี้ยงได้อย่างดีเลย
นางวันทองรีบตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อเตรียมข้าวของให้พลายงามในการเดินทางไปบ้านย่าทองประศรี และเมื่อเตรียมของเสร็จ นางวันทองจึงรีบเดินทางไปที่วัด เพื่อเอาของไปให้พลายงาม แม่เตรียมชาบูหมูกระทะไว้ให้ในกระเป๋าแล้วนะลูก แม่ขอให้เจ้าเดินทางอย่างปลอดภัย ระมัดระวังตัวเอง
แม่เตรียมชาบูหมูกระทะไอไปงาม
ไม่อยากไปเลยคุณแม่ขอรับ ไม่ได้หรอกลูก ถ้าหากลูกยังอยู่ที่นี่ เจ้าจะได้รับอันตราย ไปอยู่กับย่าเจ้านั่นแหละดีแล้ว ขอรับคุณแม่ แล้วก็ไปอยู่กับย่า เจ้าก็จงเชื่อฟังคำสอนของย่าด้วยนะลูก ขอรับท่านแม่ ทั้งสองจำใจต้องจากลากัน ก่อนที่พลายงามจะไป นางวันทองก็ได้อวยพรพลายงาม
นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน
อั่งเปา ไปถึงอั่งเปาเป็นอะไร
ชายลาย
เฮ้ย ไม่นะคลิป
นั้นคือยศ เจ้าจง
เด็กๆ ไหว้มีใครมั่งเลย
สาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูก เพียงว่าเลือดตาไหล
มีเสื้อตัดผม
สะอื้นรำอำลา
อ๋อ มาแล้ว
ด้วยอาลัย
นางสีทอง
แข็งใจจากนาง
ไหนชาบูอะ กินหมดหรือยัง พลายงามไม่รู้
เหลียวหลังยังเห็นแม่แลเขม้น
ในนี้ขาดใครอะ ขาดอั่งเปาอีกไหม
เห็นลูกน้อย
อั่งเปามาไหมวันนี้
ละห้อยหา
อั่งเปาแสดงเป็นอะไรอะ
แต่เหลียว เหลียว เหลียวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตา ต่างสะอื้นยืนตะลึง
พลายงามเดินทางไปบ้านย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี ระหว่างทางเจอสัตว์ป่าหลายชนิด พลายงามเดินทางอยู่หลายวันกว่าจะถึง เมื่อถึงพลายงาม ไปนอนพักที่วัดร้าง พอรุ่งขึ้น พลายงามได้เดินทางต่อระหว่างทาง พลายงามเจอเด็กเลี้ยงควายกลุ่มหนึ่ง
ครูก็พยายามสอดแทรกตัวละครเข้าไปนะ สัตว์ป่าเลยปะเนี่ย <laughs> ชวนเด็กเข้าฉาก เด็กเลี้ยงควายได้เต้น เสียงมาแตก ปั้นเงินนี่ตลกจังเลยนะ หน้าตาปั้นเงิน อินเนอร์จัด
พวกเอ็งรู้จักบ้านย่าทองประศรีหรือไม่ รู้จักสิ
เอ็มดูนิ่งๆ เอ็มเต้น
ต้นมะยม
จัดเต็มเหมือนกันนะเอ็มอะ
ข้าไปขโมยเป็นประจำ
เมื่อพลายงามได้ฟังดังนั้น จึงคิดอุบายขึ้นมา
ตอนเพลงมาเอ็มเปิด พอเพลงจบเอ็มทำหน้าหงอยเหมือนเดิม
หวานหนา ว่ามันเป็นอย่างไร
น้องกินเลย
เอ็งพา
กินอย่างเดียวพอนะ เดี๋ยวกินข้าว
ขโมยมะยมบ้านย่าทองประศรี
เด็กเลี้ยงควายและพลายงาม มุ่งหน้ากันไปที่บ้านย่าทองประศรี
นั่นไง บ้านย่าทองประศรี เราไปขโมยมะยมกันดีกว่า
ไปกัน พวกเด็กๆเข้าไปขโมยมะยม ทำให้นางทองประศรีเจอและรีบลงมาไล่ จนทำให้เจอกับพลายงาม และพลายงามได้เล่าความจริงให้นางทองประศรีฟัง
ย่า กระผมชื่อพลายงาม เป็นลูกของพ่อขุนแผนกับแม่วันทองขอรับ
อ้าว แล้วเจ้าไปมายังไง ถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะหลาน
แม่วันทองให้กระผมมาอยู่กับย่าขอรับ
เมื่อทั้งสองพูดคุยกันจบ ทั้งสองเข้าไปสวมกอดกัน และพากันเข้าไปในบ้าน
จบแล้ว ปิด ปิดไป ปิดไป ปิดไป
การแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตอน กำเนิดพลายงาม ก็ได้เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะ ข้อคิดที่ได้คือ ความกตัญญูและความรักของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ